เจ็ดเก้น้องดีม อ้าวไอ้สัตว์ ไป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  เออข้ามไปเลยนั่นแหละ ไอ้สัตว์ ดับเครื่อง เก่งมาก สวัสดีครับแล้วเราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับไอต้อม Motorider นะครั้งนี้เราอยู่กันที่สวนผึ้งราชบุรีที่งาน CVT Adventure Camp นะครับที่ไร่นิติพงษ์สวนผึ้งราชบุรีนะจะเป็นงาน 2 วัน 1 คืน กินไม่อั้นกับอาจารย์สอน 2 ท่านพี่โจกับพี่จิตรนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเซเลบวงการ Enduro Adventure เนี่ยมานั่งพูดคุยกันกลางคืนนะฮะเดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวเย็นนี้จะเจอแต่ก่อนหน้านั้นผมจะพาไปเรียนนะครับ2ฐานก่อนนะในช่วงเช้าและช่วงบ่ายผมอะเมื่อกี้โดนได้คุยมาเขาจับผมไปอยู่กลุ่มมือตึง ไม่ต้องตึงหรอกครับมือพังน่าจะใช่มากกว่านะเดี๋ยวดูตอนเช้าเป็นยังไงตอนบ่ายเป็นยังไงนะแล้วพักเที่ยงเป็นยังไงจะพาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนุกนะตามสไตล์ Motorider อยู่แล้วรับรองฮากลิ้งขยันเละเทะแน่นอนไปครับ
ต้อมรถเป็นไรครับ
สตาร์ทไม่ติดครับตั้งแต่เช้าเลย มาอย่างรอเลยเมื่อกี้
ปกติซ่อมรถกลาง
วันนี้ หาประสบการณ์ อย่าไปจริงจังกับมันมาก นะครับ
ทำไมเข้มจากคำนี้ พูดใหม่นะฮะ
อย่าไปจริงจังกับมันมาก
อย่าไปจริงจังกับมันมาก
ครับก็ให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ใครเหนื่อยใครไม่ไหวจะพักก่อนพักได้เลยไม่ต้องรอเพื่อนนะครับ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนนะครับเน้นความปลอดภัยนะครับทุกท่าน อย่าลงไปเล่นน้ำล่ะนะคันเร่งอย่าล้นลงไป
น้ำเชี่ยวนะฮะ
น้ำเชี่ยวขี้เกียจกู้รถจะมีพี่จิตรไป
เขาให้ผมอยู่รุ่นมือตึงอ่ะ
เดี๋ยวพี่จิตรตามไป
แม่งไม่รู้ซะแล้ว
พี่จิตรจะเป็นตัว
กูอะไม่ตึงแต่กูอะมือพัง
ทุกที่เลยครับ พี่จิตร
เมื่อกี้รถพังมาแล้วเรียบร้อย
เลี้ยวต่อไป เลี้ยวยาก มาก นะครับ
ยากอยู่ เอ้า
ครับโอเค การที่เราตัวเราเองเนี่ยถ้าเราไม่มีเชือกเนี่ยนะครับตัวผู้ช่วยเองเนี่ยไปยืนในโคลนเนี่ยตัวเองก็ทุลักทุเลดันไปตัวเอง ก็ลื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังของเราก็ไม่อาจจะช่วยส่งผลให้กับรถได้
ชุดมึงไม่มีหมองเลยอะแสดงว่าไม่เคยโดนดิน
นะครับ พ อมันเป็นเชือกเนี่ยนะครับ คนช่วยนะครับที่ทีละนะฮะ คนมันยืนอยู่ในที่แห้งและมันยืนอยู่ในที่เดิมนะครับมันมีโอกาสมากกว่านะครับ
เอาแล้วใครคุมรถเนี่ย เจ้าของไงครับ
เจ้าของ
เอาครับ ไปแล้วไปแล้วเดินเบา โอเค โอเค พี่จิตแนะนำเรื่องคันเร่งเลยครับ
เอาละครับผมบอก driver นะคนคุมรถเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกแรงดัน นะครับ เพราะว่ากำลังมันอยู่ที่การช่วยดึงนะครับ เราออกแรงเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ เก็บแรงเอาไว้เดินคันเร่ง ประคองรถไม่ให้มันล้มซ้ายล้มขวา balance ก็พอ
มีเทคนิคในการเร่งคันเร่งไหมครับ
ส่วนเรื่องเทคนิคในการใช้คันเร่งเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับที่เราบอกขึ้นเนินนะครับ ให้ล้อมันกลิ้ง อย่าให้มันปั่น
ให้ฟรีน้อยที่สุด
ให้ฟรีน้อยที่สุด
เอาละครับวันนี้ก็เรียกว่าของจริงและ
มันยังไงเนี่ย
หลังจากเมื่อวานเรียนมานะ วันนี้พี่ธีระจะพาขึ้นเขากระโจม เขาบอกกันว่าเขากระโจมเนี่ย ยากที่สุดแล้ว ต้องเรียกว่าเป็นบททดสอบ ที่ยากลำบาก จริงหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยขึ้น แต่ที่รู้อ่ะ มีรถใหญ่เป็น4 คันเนี่ย เอาไงดีเนี่ยพี่เขากำลังบีบกันอยู่เนี่ยไปมาดูกันมาดู
ความปลอดภัย จะร้อนจะ heat stroke เบรกเลยครับ เดี๋ยวมีน้ำให้เรากิน
ไม่ไหวอย่าฝืน
วันคืนไม่รอ
เพื่อนล้อทุกวัน นี่เลยน้ำลาย
ก็ อย่างนี้นะครับ ในรถ service วันนี้จะบรรทุกข้าวเที่ยงมาให้เราด้วยเป็นข้าวกล่องขึ้นไปกินกันบนเขา แค่ไหนแค่นั้น
ถ้าไม่ถึงยอดเขาไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เบิกข้าวกล่องก่อนเลย
โอเค แล้วก็มีน้ำดื่มแล้ว ทีนี้ เวลาเป็นตัวกำหนดนะครับ บ่าย 2เราจะหันหัวลงแล้ว โอเคไหมครับ ถึงแค่ไหนแค่นั้นบ่าย 2หันหัวลงมา เพื่อจะลงมาข้างล่างไม่เกิน4 โมงเย็น
บ่าย 2หันหัวลงนะ แต่ถึงกี่โมงไม่รู้
ถึงกี่โมงไม่รู้แต่
บ่าย 2
เวลาเป็นตัวกำหนดนะครับบ่าย 2แค่ไหนแค่นั้นแล้วเริ่มไหลลงมากัน
นึกถึงความปลอดภัยไว้นะ หันเลย
เสริมการขับขี่
ครับ
เน้นปลอดภัยนะครับพี่ก็เน้นปลอดภัยตรงไหน ไม่มั่นใจหรืออะไรก็เรียก staff ได้หรือว่าถ้ามันอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยไม่ไหวก็คือไม่ต้องรีบนะครับ ก็คือ รถล้มเขาปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมี staff ไปช่วย
ประกบนะครับรถใหญ่1คันรถเล็กก็จะประกบอยู่ด้วยกัน1คัน
แล้วก็ถ้า มีอุบัติเหตุอะไรตะโกนเรียกดังๆเลยครับ ขาครับขาอะไรอย่างเงี้ย
บีบแต่ได้บีบแต่ได้
แต่ได้เรียกได้นะครับ
ผมไม่มีแต่ทำไงพี่
ไม่มีแต่ตะโกนดังๆครับ ท่อรถผมเสียงดังกว่า
staff เอาวอไปด้วย วออยู่ตรงนั้นนะครับเอาวอไปด้วย
ฝากนั่นแหละครับฝากเรื่องความปลอดภัยแล้วก็
วันนี้เราไม่ได้เป็น staff นะครับเราจะขี่ยังไงให้มีทรง ทรงเยี่ย ขี่ที่ไรที่เยี่ยทุกที
เพราะคนตายหลายทางเยอะ
โอเค พร้อมกันหรือยัง
พร้อม
ไป ไหลไปทิ้งเขากระโจม
ครับผม
ไปเจอกัน ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปที่ตีนเขากระโจมนะครับ เมื่อวานเรียกว่าเป็นวันซ้อมกับวันเรียนนะที่ผมเรียนมาได้เรียนทั้งหมด 3 ฐาน 2 3 4 ฐานแรกก็ฐาน 3 ของพี่โจโมโตเอ็ก เป็นฐานเรียกว่าเหมือนกับ single track แล้วก็ control รถในทางเลี้ยวขึ้นลงเนินนะ สนุกดีเหมือนกัน ฐานนั้นไม่ได้พลาดอย่างที่เห็น แล้วก็มาฐานพิจิตรนี่เละเทะเป็นทาง เรียกว่าแก้ปัญหาตอนขึ้นเนินชัน ไอเราก็มาลองนะว่าจะ balance รถยังไงสุดท้ายครับโอ้แม่งกีตีลังกาลงมาเลย แล้วก็ข้ามขอนไม้ ข้ามขอนไม้นี่อยากข้ามมานานแล้ว ต้องเรียกว่า มาเรียนอย่างเนี้ยมาขี่อย่างเนี้ย สนุกครบรถแล้วก็ค่าใช้จ่ายยังไม่แพงเลย งานนี้มารู้สึกจะ400 บาทอะ2 วัน 1 คืนรวมอาหารรวมที่พักอะจะกางเต็นท์ก็ได้ หรือว่าจะนอนบ้านก็ได้ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับไร่นิติพลที่ให้เรามา ร่วมกิจกรรมกัน นะแล้วเมื่อวานเนี่ยปิดท้าย ก่อนที่จะมาตอนเย็นเนี่ย มีแข่งเว้ยเนี่ยแข่งสั้นๆไอเราก็ไม่เคยแข่งเลยโอเลยลงกับเขาด้วยกะว่าขี่จบพอสุดท้ายอย่างที่เห็นนะไม่จบ เดี๋ยวตัดจบก่อนไปเจอกันตีนเขากระโจมนี่เขาเรียกจุดกลับใจ ใครมากลับไม่ได้แล้วนะกลับดีไหมอ้าวกลับไม่ได้แล้วเหรออ่ะ <laughs> ขึ้นได้ดันขึ้นไปก่อนดีกว่าไป อันแน่ อันแน่ มิสเตอร์อเล็กโก้ ไมโครธรรมดาที่ไหนล่ะคุณไม่ใช่ที่อะไรนะ แน่น้องเลน คุณลุงพีระครับ นี่ก็ทีมสตาฟ เดี๋ยวรถเล็กเราจะหลบซ้ายไปก่อนนะครับเพราะว่ารถใหญ่ก็น่าจะเล็งลายกันอยู่ทำไมโอ้โห อ้าวตัวมันทำอะไรเนี่ยยึกยักยักยัก งึกงึกงักงัก <laughs> มันเป็นงึกงึกงักงัก อันแหละโอ้ อันนี้คุณโอเล็ก โอ้ ไอ้กอน ได้พี่ ซ้ายหรือขวาโว้วแต่นี่ อ้าวพี่กวางเจ๊คนสวยหายไปไหนแล้วอ่ะนี่ไง พิงก่อนพิงก่อน ไปเลยไหมตูนเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวคนเยอะแล้วมันดันขึ้นมามันจะขึ้นต่อไม่ได้ โอเคไป เอาไหน ปลาล่าปลาล่า
มีกล้องมีกล้อง มาแล้ว เย็นเด้
ขายลอตเตอรี่บนเขากระโจม สุดยอด
ไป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  ไปแล้ว
เขามาจอดกันรอกันที่เขาคอดแน่เลยอ้าว อ๋อรอตรงนี้ สปรายสปราย เฮ้ยผมมี in-house แล้วไอ้นั่นผมไม่จ้างแล้วแม่ง ส่งงานไม่เคยทันแม่งบอกเป็นฮอลลีวูด
เราจะงานพรีเมียมไง
งานพรีเมียมเราเจอนี่เซเลบ มากันอยู่บนเจอบนเขากระโจมกรุงเทพไม่เจอกันนะ
คือจะบอกว่ารู้ว่าวันนี้ต้อมมาไง
ทักมา
เจ๊ก็เลยมา
เจ๊มาเลย
เพราะว่าต้อมจะได้ช่วยเจ๊
อ้าว ผมเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ เมื่อวานผมตีลังกาไป2 รอบแล้ว
จริงเหรอ
ตีลังกาด้วยจมบ่อโคลนด้วยผมนี่แหละ
โอ้โหสุดยอด
หนูขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวจะได้ลงมา
เฮ้ย จะขึ้นไปก่อนเหรอขึ้นไปพร้อมกันดิ
เดี๋ยวไปเดินดูทางยังหนูต้องเดินลงมาช่วยเจ๊
นี่ไงเดี๋ยวบอกแล้วหนูต้องลงมาช่วยเจ๊เจ๊ครับ
เจ๊กำลังยืนงงเลย
ออยบอกว่าต้องลงมาช่วยเจ๊
เจ๊ไปดูจะไปด้วยกันมาบอกว่าเจ๊เดินไปดูทางก่อนหนูต้องลงมาช่วยเจ๊ หมายความว่า
เนี่ยจะยับ
อะไรกันเนี่ยตอนอยู่กรุงเทพมันไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ไม่
ไม่
เรียบร้อย
อยู่กรุงเทพมันบอกว่าทางดี
ทางดี
ขี่สบาย
สุดยอด ว้าว สุดยอด ไอ้น้องดีม ได้ข่าวว่าจวบนี่ไม่รอดเอ้ยมันดันอยู่ตรงนี้ไม่เหรอ รอดที่อะไรนะมึงก็ดันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กช่วยกันทั้ง4 คน ดูนี่ดูเจ๊กวางกับออยอ่ะ ก็เขาขึ้นได้มึงอายเขานะเนี่ย
เสื้อเยอะแยะ บอกเสื้อเยอะแยะเอาเสื้อเก่ามาใส่ไหม
เขตประเทศไทยเขากระโจมนะครับ background ผม อันนี้เจอพี่ๆที่ต้องเรียกว่า ดันขึ้นมากันจนสุด ไม่ใช่รถเล็กนะรถใหญ่ ตอนแรกบอกจะไม่มาไม่ใช่เหรอ นี่สุดยอดเลยคนนี้เนี่ย TRK เนี่ย
สรุปแตกไหมครับแข้งไม่แตกครับ
มีอาหารส่งถึงเขากระโจมแล้วนะครับกับกลุ่ม CVT ในวันนี้ กับเพราไข่ต้ม อร่อยสุดแล้ว หลังจากเขากระโจมเราก็ยังไม่พอนะครับ ครั้งนี้พี่หนุ่ม enduro สวนผึ้ง พากูมาซ้ำหุบมะไฟอีกแล้วจำได้ไหมที่ครั้งที่แล้วที่ไอ้ต้อมอ่ะนิ้วหักไปอ่ะขี่คนสุดท้ายอีกแล้ว single track หุบมะไฟ จะมาดูเขาเก็บเห็ดนะครับ ดันไปอย่าหยุด <laughs> ไอ้ดิม ไอ้ดิม <laughs> ไอ้ มันคงคิดว่าผมพามาเชือดอ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นซ้ายไหมพี่ ขึ้นร่องนี้นะ นั่นแหละครับ ไปเลยไปเลยดันเลย <laughs> เอามาเชือดมาเนี่ย เอามาเชือดมาเนี่ย เออ แยบอ้าวแล้วควรจะไปแบบเขาหรือเปล่าเนี่ย เออ จะไปยากๆทำไมล่ะ นั่นไง นั่นไงแขวนแล้วจ้ะไปไล่นู้น ออกขวาเลยพี่ ดีมออกขวาไปเลย ออกขวาไปเลย เออข้ามไปเลยนั่นแหละ ไอ้ซัด ดับเครื่อง ไอ้ซัดมึงทำอะไร ค่อยๆดิตรงเนี้ยอย่างเงี้ยต้องค่อยๆ เดม ชี้เป้าเด้สัตว์ เหี้ย ไม่ยกไอ้สัตว์ตายหักไอ้บันไลนู่นอะไปลงไปนู่นอะไปกลับรถตรงนู้นอะกลับวงเนี้ยพี่หนวดกลับวงเนี้ย ขวาพิงไว้พิงขวาไว้ถูกแล้วขาซ้ายขึ้นเออ เก่งมาก ถอยลงมาถอยลงมา เทคขึ้นร่องได้ไหม แต่หลุมนั้นเขาก็ขึ้นเข้าไปได้นี่หว่าหลุมนั้นน่ะ หุบมะไฟ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เนินที่น่าจะที่3แล้วมะไฟทักกันเร่งเนียนๆอย่างเดียว ด็อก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  อ้าว เอ้ยเนินผ่านไป เรากำลังจะไปเนินที่5กันครับ เป็นไงครับ ทำเป็นยิ้มขาบนพักเท้าไว้น้องขาบนพักเท้าไว้ เดี๋ยวให้พี่หนุ่มขี่ขึ้นให้ตรงนี้มันต้องดันเลย หัสวนาดีที่สุด โอ้ โครงการก้าวทีละเนิน ขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปเลย ต่อเลย มาละครับสรุปจบทริป CVT Enduro นะครับ2 วัน ได้รับความสนุกสนานจาก กลุ่ม CVT Enduro นะนำโดยพี่ธีระนะและเรายังมีเส้นทางพิเศษด้วย สำหรับ 5 คนเราโดยพี่หนุ่มสวนพึ่งพามาซ้ำที่หุบมะไฟข้างหน้าคือ WR ผมนะแต่ที่แกว่งๆนั่นไม่ใช่กระสือ นั่นคือไฟท้าย และคนขับคือ น้องดีมระเบิดนม เรากำลังกลับกันครับ และถ้าไม่มีอะไรขออนุญาตตัดจบคลิปนี้ ด้วยความสนุกสนาน ด้วยภาพกีฬามันๆจากน้องดรีมครับ bye bye คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ